สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2564 นะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรปล่อยปลาไหลมา10 ตัวนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนอย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้ขอให้เรารวยๆเฮงๆไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลยนะคะว่าวันอาทิตย์ต้องซื้อเลขอะไร วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการไม่สบาย ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ง่ายเนาะก็ไม่ต้องซื้อเลขพวกนี้ ก็ไปซื้อเลขของคนที่เจ็บป่วยที่คุณรู้จักใกล้ตัวก็ได้ หรือยอดโควิดก็ได้ หรือโควิด-19 ก็ได้นะคะ หรือถ้าคนที่แบบเจ็บป่วยอยู่ก็ให้ซื้อเลขบัตรนะ หรือยอดค่ารักษาพยาบาลก็ได้เช่นกันนะคะ นี่คือคนวันอาทิตย์ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคำพูดการเจรจา เพราะมันได้ไพ่พระพุธ ย้ำวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคำพูดการเจรจา แนะนำให้ซื้อเลขเบอร์มือถือนะคะ ย้ำวันจันทร์ซื้อเลขเบอร์มือถือ เพราะมันต้องใช้มือถือในการพูดคุยเนาะ การเจรจาได้เงิน แนะนำเลยว่าจะเป็นเลขนำโชคให้พวกคุณ เลขเบอร์มือถือก็เอาผลรวมเบอร์มือถือมาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้นะคะ รับรองเฮงค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภพวกคุณที่เกิดวันอังคาร เฮงๆปังๆรวยๆกันไปนะคะ ขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ แล้วมาต่อกันที่ วันพุธนะคะ ให้ซื้อเอกสารราชการ อย่างเช่นใบขับขี่บัตรประชาชน เลขสำมะโนครัวก็ได้อะไรเงี้ย หรือใครทำงานข้าราชการและวิสาหกิจก็ลองซื้อเลขพวกนั้นดู รับรองเฮงค่ะ อันนี้แก้วแนะนำให้นะ แล้วก็พอมาดู ในตำแหน่งของวันพฤหัสแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทานนะคะ จะเฮงจะปังจะรวย เลขการทำบุญอย่างเลขปล่อยปลาแก้วเมื่อเช้า10ตัวก็ได้ แต่ถ้าคุณมีไปทำบุญมา คุณก็ลองซื้อเลข CMC ยอดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ส่วนวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน อย่างเช่น คุณขายของออนไลน์ คุณให้โอนเงินเข้าบัญชีออนไลน์อะไรก็ซื้อเลขอันนั้นก็ได้ แต่ถ้าคุณทำงานออฟฟิศก็ซื้อเลขพนักงานออฟฟิศเงินเดือนปัจจุบันที่ทำอยู่ก็ได้ หรือเลขที่ตั้งออฟฟิศของคุณก็ได้นะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างเนาะ แต่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย แนะนำให้ลองซื้อเลขแผงลอยของคุณตามตลาดนั้นมันจะมีเลขแผงลองซื้อดูนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์แนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยว วันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากการเดินทางการท่องเที่ยว แก้วขอให้พวกคุณเฮงๆค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคทั้ง7วันหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่วันหลังค่ะ บ๊ายบาย